สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกันอีกเช่นเคยอย่าได้ตกใจไปนี่คือแผลที่เป็นฝีแม่บอกว่าน่าจะหัวใหญ่มากเลยเพราะว่าแผลเป็นหูใหญ่เบ้อเร่อเลยแต่ตอนนี้แผลก็ดีขึ้นแล้วการทำแผลของเจ้าเสี่ยวป้ายก็จะมีเพื่อนๆคอยให้กำลังใจมาลุมมาตุ้มกันอยู่แบบนี้แหละเพราะว่าตอนนี้แมวหิวข้าวแล้วแต่ว่าจะทำแผลให้แมวก่อนก่อนที่จะพาไปกินข้าวนี่คืออุปกรณ์เล็กเทมากเลยเวลาทำแผลไปที่ไรโอ้โหแล้วก็จะมีของที่ผู้ใหญ่ใจดีส่งมาให้เมื่อวานนี้เยอะมากขอบคุณมากๆเลยนะคะถึงเวลากินข้าวอ่ะกินด้วยความอร่อยยังไม่รู้ชะตากรรมตัวเองเมื่อวานนี้ตอนบ่ายๆเขามาฉีดยุงให้เนาะก็คือฉีดตัวชุมชนนั่นแหละก็คือมาฉีดบริเวณบ้านน้องแมวก็อยู่ข้างบนบ้านแล้วก็เปิดประตูบ้านให้เพื่อแมวจะวิ่งเข้าบ้านแต่ปรากฏว่าอ่ะบางตัวก็คือวิ่งไปทางโน้นบางตัวก็คือกระโดดลงไปเลยค่ะแมวบางตัวค่อนข้างตกใจเป็นอย่างมากบางครั้งมันก็กระชั้นชิดจนเกินไปเก็บแมวไม่ทันปกติจะเอาแมวเข้าไปอยู่ในบ้านแล้วก็จะปิดประตูก็คือถามว่ามันจะอูดแมวไหมก็คิดว่าไม่น่าจะอูดหรอกว่าเราเปิดประตูหน้าต่างไว้เสียงเครื่องอูดยุงนะมันค่อนข้างเสียงดังเจ้าเสี่ยวฟูเจ้าเสี่ยวไปแล้วคืออยู่ข้างบนบ้านนะก็คือน่าจะไปลี้ข้างบนตู้ส่วนเจ้าเสี่ยวอาร์ตกับเจ้าเสี่ยวเออนี่คือกระโดดลงบ้านไปเลยนี่คือล่าสุดก็คือตามมาได้สามตัวแล้วห้าเจ้าเสี่ยวเออไม่เจองงเหมือนกันเพราะว่าเมื่อกี้เห็นแวบๆก่อนหน้านั้นก็คือเจ้าชาเย็นก็บอกว่าเฮ้ยเย็นเดินมานี่เร็วดูสภาพดิเขาอูดยุงนะก็คือเดินชิวมากสิ่งที่ตลกกว่านั้นก็คือเจ้าชาเย็นใช่ไหมก็คือเดินมาเราคิดว่าเออจะเดินมาหลบควันที่ไหนได้คือเธอเชื่อไหมเขากลับยูเทิร์นกลับไปดมควันเหมือนเดิมแล้วเจอค่อนข้างตกใจฉีดยุงมากี่ปีก็ไม่เคยชินสักทีเราก็เลยเรียกลูกเขาลงมาอยู่กับแม่เขาให้แบบเออให้ความตื่นตระหนกมันได้ลดหายไปแล้วว่าเออไม่เป็นไรเอออยู่กับป่านี่เออไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวก็ขึ้นบ้านเนอะคือเขาไปหมดแล้วเขามาฉีดยุงให้เราก็ต้องอธิบายแบบนี้นะเออจนจนเขายอมขึ้นบ้านจำได้เลยตอนนั้นที่เขามาฉีดยุงให้ครั้งแรกที่มีเจ้าเสือเออคือเจ้าเสือเออหายไปครึ่งวันนะลูกเขาสามตัวนะอันจริงนะไม่ได้กังวลกังวลเจ้าเสือเออเพราะว่าลูกเขาเราเลี้ยงมาตั้งเด็กเราปลูกฝังมาแล้วไงแต่ว่าเจ้าเสือเออนี่คือเราไม่ได้เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กคือเขาเป็นแมวจรที่มาอยู่กับเราตอนโตใช่ไหมเพราะฉะนั้นความกลัวเขาก็คือจะมีอยู่ในใจแหละปีที่แล้วเนี่ยจับแมวเข้าบ้านแต่อย่างปีนี้คือมันไม่ทันจริงๆเพราะว่าเขามาฉีดตอนบ่ายไงเราไม่มีเวลาเตรียมและบ้านเราควรที่จะต้องฉีดเยอะกว่าเพื่อนเพราะว่าบ้านเราน่ะน้ำท่วมแรงเพาะพันธุ์ยุงเลยแหละเยอะเขาเป็นแมวจรที่มีเรื่องในใจเยอะแยะมากมายเลยนะเนี่ยแล้วก็ตัดภาพเช้าวันต่อมาเจ้าเสี่ยวอ้ายไม่รู้เห็นอะไรอยู่บนต้นไม้ที่อยู่บนกำแพงอ้ายก็เลยปีนขึ้นกำแพงเพื่อจะไปปีนต้นไม้ปีนไปแบบเซียนเพราะว่าเรียนมาเยอะไงเจองูทำไงแหละที่นี่วิ่งใครวิ่งมันนะอ่ะก็ใช้เข้าไปจะไม่เรียกมานะทุกคนเพราะว่ามันยังไม่ถึงเวลาเรียกแล้วก็จะมาเก็บจี้แมวอันนี้ก็คือก้อนเนี้ยก้อนนี้นี่ไงก้อนที่กำลังเก็บอยู่ก็คือเป็นฉี่ของป้ายนี่คุณคนดูว่ามันเป็นฉี่ที่ปกติไปหมายถึงว่าปริมาณนะมันปกติไหมก็คิดว่าปกติอยู่นะแต่อันนี้คือฉี่ไข่ไม่รู้เหมือนกันก็คือเทียบดูแล้วก็ก้อนเล็กก้อนใหญ่เออแต่ว่ามันก็ปกติดีอยู่แหละมั้งเนาะอืมไปฉี่ดีอยู่ทุกวันนี้พอถึงวันพุธดีไรเลยขี้เกียจตลอดเลยแต่ว่าเราต้องไปทำงานพิเศษเพื่อหาเงินมาซื้อข้าวให้แมวแล้วก็เจออันนี้ลูกหวกหรือเปล่าวะเนี่ยช่วงนี้น้ำท่วมบ้านค่ะก็จะเจอเยอะมาซ่อนกินก็คือเอาไปขายได้หลายบาทอยู่ได้เนี่ยจมจะเห็นใช่ไหมล่ะว่าที่บ้านน่ะเลี้ยงไก่คือบ้านเรามีคติประจำใจวันไหนที่อดอยากไม่มีจะกินก็คือจับไก่ไปขายหรือจับไก่ฆ่ากินเองมาและนางงามจักรวาลแมวก็บอกว่าให้ลงมาก็คือลงมาง่ายอยู่แล้วก็จะบอกแมวว่าวันนี้มาอยู่บ้านเจอคนแปลกหน้ามากระโดดกัดคอมันเลยไปทำงานหาเงินซื้อคำให้กินก่อนนะบ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายโอ้ยตีด้วย ให้เฝ้าบ้านได้เรื่องปะเนี่ย น่าจะได้เรื่องอยู่หรอก